สวัสดีครับ วันนี้พวกผมกับ AOEZa GameZ กันอีกแล้ว คือ ผมจะมาสอนสร้าง รถประดับบ้านเฉยๆนะครับ คือสาเหตุที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมานานก็คือ กูลดน้ำหนักอยู่ สร้างเลยนะครับ แบบต้นแบบข้างล่างเลยครับ ช่วยไม่ใช่แล้ว เปลี่ยนมุมมองกันนะครับ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ สร้างเลยครับ ครั้งแรกก็คือต้องหาที่ สร้างครับ ผมจะเอาตรงนี้ วางตรงนี้กัน ก็ สร้างที่จำได้ครับ วางนี้ไป5บล็อกหรือ4บล็อกก็ได้ครับผมจะเอา4บล็อก บล็อกบล็อกแอนบู ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อยากรู้ละ นี่ครับ ก็อย่าลืมนะครับแข่งมันต้องมีอย่างนี้ด้วย อย่างนี้ด้วย อย่างนี้ด้วยครับ นี่ครับ แข่งแท้จริง นะครับไม่ต้องสนใจอีกกะหรี่นี่ครับเป็นน้องผมเอง นี่ครับ นั่นแหละต้องปิดปิดปิด ปิดเมนทุยไม่ใช่แล้วครับ ติดนี่หมายถึงติดล้อครับ รถติดล้อไม่ใช่ละ ต้องไปหาวัตถุดิบครับ ต้องเอา บล็อกอันนี้ครับ มา จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บต่อ2บล็อกแล้วครับ ก็เอานี้หนึ่งบล็อก ครับ มันเริ่มมืดแล้วครับ ก็ต้องเอา บล็อกนี่ครับ เดี๋ยวเลยนะครับ ก็เอา เลยครับ บล็อกใส่เข้าไปนะครับ ใส่ แล้ว ใส่ก่อนใส่ก่อน ออกแล้วครับ ก็ต้องเอา บล็อกใส่เข้าไปนะครับ ใส่ ก็